ปากปาก
ครึ่งเดียวเอาป๊าป๊า
เอาป๊าป๊ามาเหรอ
เอาหนูเอา
ปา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 
ไอ้
บ้ายออ่ะ
เออ
บ้ายอมากแม่
ทำได้ดีไหม
เอาลูกเออ
ไม่ร้องเพลงใช่ไหมเนาะ
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาเอา ให้ให้สู้สู้
เฮ้ยเก่งว่ะ
เก่ง
เด็ก
เดี๋ยวคน
มาก
นี่มันเอ้ย
เดี๋ยวบ้านคิดว่านี่วงเล่า
มีความพยายามเมาส้มต
วงข้าวเหนียว
เออว่ะ อ้าว
เมื่อกี้มันเขินนะน่ารัก
ำเออ มันรู้ว่ามันแบบมันทำแล้วมันคนอื่นตลก
แหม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 
ทะเล
อ่ะเติมพลังเติมพลัง
เติมพลังเติมพลัง
ที่ขำคือยืนยังไม่เก่งแต่รู้ว่าถ้าเกิดต้องยืนแล้วฉันต้องทำอย่างนี้
ยันก่อนยันยัน
มือเดียว
ประทับใจมาก เอ้าลุกเอา
เออ
เอา เอ้ยเอ้าปามปาม
เขา ปั๊บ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 
ปามเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ผิดจังหวะผิดจังหวะ
ขอตั้งขอตั้งตัวเอ้า
เอ้าปาม ทำไมลูก
ใจเย็นใจเย็น พร้อมพร้อมแต่ให้ป๊าป๊าทำด้วยนี่ไม่ไหวนะหนู
ป๊าป๊า
ไม่ใช่ เออ
เออเออเออมันคงคิดทำไมปาไม่ทำอ่ะสนุกอ่ะ
คือสอนไงนี่ต้องทำอย่างนี้
เอาแล้ว
เอ้าปาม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 
ยืนได้คืนนี้แน่นอนเลยอ่ะ
หนูของเล่นเราอ่ะ
สุดที่รักเอ้าเร็วเอ้าปาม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 
ปามปาม
ปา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 
พยายามปลุกดิ
ปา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 
เอาเอาเอา
โอ้ยหมดปาก
ปา
เอา
แล้ว
ปามปามโอ้โอ้ระวัง
เออ
ปากข้าวส้มตำส้มตำ
หน้าทิ่ม
เยี่ยม เยี่ยม เออ
เออ
เอาใหม่อึ๊บ
มา
โอ้โหสุดยอด
สู้น่าดูเลย
เออ
เหนื่อย
เหนื่อยเดี๋ยวมันหลับนะ
ไหนหัวเราะ